สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานีนะครับ วันนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานีครับ จะนำเสนอเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานนะครับ เบื้องต้นเกี่ยวกับแผง Solar Cell นะครับ แผง Solar Cell คืออะไร หลักการทำงานเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายเพื่อนๆกันแบบ step by step ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันง่าย ๆเลยนะครับ หลักการเป็นอย่างไรเรามารับชมกันเลยครับ แผง Solar Cell คืออะไรครับ แผง Solar Cell ก็คือเครื่องผลิตไฟฟรีของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งจะผลิตจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นพลังงานสะอาดของเรานั่นเองนะครับ หลักการทำงานของ Solar Cell นะครับ เมื่อแสงนะครับตกกระทบไปยังแผง Solar Cell นะครับ สารกึ่งตัวนำใน Solar Cell ครับจะแปรเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ครับให้เป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงเกิดขึ้นครับ พลังงานไฟฟ้ากระแสตรงเป็นอย่างไร เรามาลองรับชมกันเลยครับ ในส่วนของพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ก็จะมีอยู่2ขั้วด้วยกันนะครับ ก็คือขั้วบวกครับผม และก็ขั้วลบครับ เปรียบเสมือนถ่านไฟฉายของเรานั่นเองนะครับ แต่พลังงานภายในแผง Solar Cell ของเรามีพลังงานมากกว่าถ่านไฟฉายหลายเท่านะครับ วิธีการนำแผง Solar Cell นะครับ ไปประยุกต์ใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเรานะครับ ก็มีอยู่ 2 แนวทางด้วยกันนะครับ ในส่วนของแนวทางที่ 1 ก็คือการนำแผง Solar Cell นะครับ มาต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้ารุ่นเก่าภายในบ้านของเรานะครับ ซึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านของเรานั้น จะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ 220 โวลต์นะครับ จะไม่สามารถนำมาต่อโดยตรงกับแผง Solar Cell ของเราได้นะครับ ดังนั้นครับเราจะต้องมีอุปกรณ์เสริมครับที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับ ในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะทำหน้าที่แปรเปลี่ยนพลังงานกระแสตรงให้เป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ในส่วนของแนวทางที่ 2 ครับผม แนวทางที่ 2 ก็คือ การนำแผง Solar Cell นะครับ มาต่อโดยตรงเลยครับกับอุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เช่นปั๊มน้ำครับ หรือว่า หลอดไฟของเรานั่นเองนะครับ ขั้นตอนนี้เรามาทดลองกันเลยครับ ของเราครับก็คือปั๊มน้ำนะครับ หลักการทำงานง่าย ๆ ครับผม ก็คือขั้วบวกจากแผง Solar Cell นะครับ จะต้องมาต่อกับขั้วบวกของปั๊มน้ำนะครับ และในส่วนของขั้วลบของแผง Solar Cell นะครับ ก็จะต่อเข้ากับขั้วลบของปั๊มน้ำนะครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถใช้งานอุปกรณ์ปั๊มน้ำกระแสตรงของเราได้แล้วครับ ครับเมื่อเรานำแผง Solar Cell มาประยุกต์โดยตรงกับอุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้แบบนี้ครับ เพื่อนๆสามารถไปลองทำกันได้เลยครับ โอเคครับ หากเพื่อนๆได้ประโยชน์เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดเลยกันเลยตึ๊ดๆๆบ๊ายบาย